ฮัลโหลสวัสดีครับผมพี่เอสนะฮะวันนี้เราจะมา
อาคารเดชที่พูดเนี่ย
เจอเจอน้องเนน้องเคจิเน็ตไอดอลนะฮะวันนี้เขาจะมาคางเห็นคางตั้งนานแล้ว เอาได้ยินเสียงมั้ยอ่ะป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 ะ
หิวข้าวอ่ะหิวข้าวอ่ะ
น้อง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 กิฟน้องชื่อน้องกิฟป่ะน้องน้องกิฟน้องกิฟ
โอ้ยนี่น้องจิ๊บนี่ว่ะ
น้องน้องกิฟ
เสียงชะนี
น้องกิฟ
แล้วทำไมผู้ชายตัวติดกับมาเหวยชอบตามเราประจำเป็นอะไร
น้องน้องกิฟคางให้พี่ฟังหน่อยดิพี่อยากฟังอ่ะ
โอเคโอเคโอเค
โอเคดิเร็วๆดิพี่รอฟังเนี่ย
โอ้โหอัครเดชไม่ปลื้มเลยอ่ะ
เออมาแล้วค่ะเฮ้ยมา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 
อ่าเร็ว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 
ชื่อมึงหล่อมากเลยอะคาราเดช
เร็วเร็วดิ
เป็นไงล่ะอัครเดชพี่
ฟังเลย
เออฟังอยู่เป็นเน็ตไอดอลเลยเนี่ย
เฮีย จุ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 
ไปดีกว่าไอ้เนี่ย
เหมือนคนแห่ขันหมากไปของานแต่งเลย
อ๋อก็จะบอกหาขันหมากไปแต่งหาเจ้าบ่าวให้ได้ก่อนนะ
เออมันเหมือนคนแบบแห่ขันหมากไงโอ้โห
ไม่สิก่อนที่จะบอกว่าหาขันหมากไปซ่อม
แมงกี้มาสัตว์
หีสาธารณะให้หารบานก่อนไหม
เอายัง
ไปเปล่าเอฟบี
เอายังเอายังเอายังกูได้ปิดคลิปนะ
ไปไป
เอ้ยโอเค
ฮะ
โอเคโอเคไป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 เดี๋ยวพี่ลงเพจ
ไปยัง เออไปเปล่าเนี่ยไปด้วยกันเนี่ย ผมไม่หายแล้ว
ไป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 
เดี๋ยวเล่นตัวหลัง
เดี๋ยวพี่ลงคลิปก่อนแป๊บนึง
ฮะเอฟบีใช่ป่ะ
เฮ้ย
ลงนานนะพี่เอส
แป๊บเดียวแป๊บเดียว
เปิดสองตัวไว้ดิ
น้องน้องเคกิ เดี๋ยวก่อนอีกรอบหนึ่ง
ฮะ นี่ตอนนี้
น้องเคน
ไม่ใหญ่ถามอะไรอยู่
น้องกิฟน้องกิฟ
อ๋อไม่ใหญ่ครับ
น้องกิฟ น้องกิฟ
มาไปฟังไม่ทันเดี๋ยวกูฟังให้ฟัง
เออไม่ทัน
อัปเดตโอเคครับ ไม่ครับเล็กครับเล็ก
ว่า
มาแล้วกัน
อ่า
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ไม่ทันเหรอ
โอเคโอเคเดี๋ยวค่อยคุยกัน
เดี๋ยวน้องน้องน้องทางนู้นอ่ะน้องทางนู้นอ่ะ โดนสังกะสีบาดหอยอ่ะเธอ
อะไร